สบายดีพี่น้องสวัสดีตอนสายๆตอนนี้ก็ขึ้นมาบ้านยายคีแล้วสิมาเตรียมกับข้าวกับน้ำนะคะต้อนรับผู้เฒ่าผู้แก่วันนี้ งานขอหลานสาวนะพี่น้องเอ๋ยขอน้องทิพย์นะจ้าโหนลูกหลานก็เต็มเฮือนอยู่พี่น้องเอ๋ยก็คือสั่งเนื้อน้ำยายตูนนั่นแหละก่อนอื่นก็ขอขอบคุณพี่ต้อมด้วยจ้าเหมาเนื้อยายตูนหนึ่งพันบาทค่ะประมาณซอยงานยายขีและแต่เบียร์อีกสองลางนะคะขอบคุณพี่ต้อมมากๆจ้ะเดี๋ยวไปหาเตรียมการเตรียมงานก่อนลูกร้านก็แล่นวุ่นๆอยู่ยายขีเห็นหยังก็บ่ได้ค่ะร้านสอบ่มีผู้ซอยงานมีแต่ผู้ซอยสอบ่นี่นะสวัสดีค่ะจ็อกกี้สวัสดีค่ะไผดื้อโน่นนี่อะไรสวัสดีปาลุงไว้ไว้ได้ยินอยู่ว่าวนะใส่ชุดไหมนะ
ชุดใหม่ค่ะ
สวัสดีปาลุงเก้ายังคือหน่ะเช้าแล้วสวัสดีแม็กกี้
บอลลูน
ถึงมาแต่เช้าแท้ตู่อันนี้ได้เฮ็ดบ่เป็นอันนี้นะเฮ็ดบ่เป็น <laughs> โอ้ยหมกมาหมกมาหน่อยเอ้ยไปตีอ้ายแน่อย่าไปตีอ้ายอย่าเฮ็ดโอ้มาตีหัวมึงได้สูอย่าเฮ็ดแนวนั้นเบิ่งเด้อเอ้ยนะกะขี่รถน่ะระวังมาต่ำน้องเด้อไฟก็บ่ปิดไฟก็บ่ปิดเบิ่งทางครัวก่อนเพิ่นเฮ็ดหยังแน่กินสันวันดีเจ้ามีพิธีวิวาห์เฮ็ดไสเฮ็ดอยู่นอกบ่อ้าย
นี่แหละพี่น้องมีผู้เดียวเนี่ยได้มา
คุณอา ญาติผู้ใหญ่ทั้งคุณพ่อนะคะอันนี้คุณอาสวัสดีค่ะ
สบายดี
แน่อันไผสบายป้าไปบ่
สวัสดีเด้อพี่น้องี
สบายด
ป้าไปอันทรงเคย
เราไปอยู่เฮือน
ไปอยู่เฮือนผู้เดียว
แล้วก็ซุ้มมัน
อ๋อเอา
เขาไปกันโพ้นเมด
นั่นซุ้มตระกูลใหญ่ไปมันซุ้มเคยมืดมือมีลำวงเหรอวะ
อืม อืม ไปเมดอีปูก็ลงไปเอาลูก
มีลำวงพูด
มี
เออ
ว่า
ลำวงได้คนผู้นั้นนะ
เพราะว่าน้องชายก็เอาเมียทั้งไอ้บ้านอุดมไซนะพี่น้องค่ะบ่ได้ไปมันปั๊บกันจังซี่แหละ
คือเพิ่นโทรมาบอกว่าคือเพิ่นอีปู่โทรมาบอก
โอ้
ก็เลยอาอันนี้น้องของพ่อน้องพ่อเจสีน้องสาวลอย
อีปู นอนเป็น นอนได้ลอย
จังไปหาน้องแล้วก็จัง
อืม
เออยังผูกแขนหายบริปา
ไปผูกแขนเราเด้
อืม
ไปถิ่มเนาะ
ผูกแขนเอาตามหลัง
อันกูเว้าอยู่กว่าเขาเจ็บ
เออ
และ
ที่ได้บ่ฮอดบ่เว้าอยู่
อย่าป้า ได้เหรอบ่เห็นป้า
เออ
และสิลงมาพี่บ่
ป้าเขาว่าก็สิไป
มันยาวเขาอ่ะ
ไปแล้วนะ
มันว่าอะไรอ่อนนะ
บ่อะ และสิลงมาอยู่พี่บ่ข้างใน
บ่แล้ว
อยู่พุ่น
อุ้ยเขาเจ้าห้างมีเป็นดีได้
เพราะเขาก็บ่มีคน
เออ
เมียเราก็ได้
เขาก็บ่มีคนมีห้างลูกช่อง
เออไปช่างแหละ
ไปเที่ยวมา
อืม
เออ
เอา
แกก็เพิ่นบ่
เออเนี่ยดอกกระเทอมานั้นเฮ้ยดอกเฮ้ยแล้ววันนี้นะอันอันขะแยงไข่มดแดงมาก้อยเด้อเราจะกิน
เราจะกินเนี่ยแปลกๆยกมันบ่มี
บ่เราเว้าหยอกชื่อๆแล้วว่ากินยังก็กินเราอ่ะ
ว่าในตลาดก็มันบ่หลายเนาะ
เราก็เว้าหยอกดองละ
โอ้ยปวดหัว
ไม่ใช่จาก
เด้
แล้วเฮ็ดยัง
ผู้ชายตัวนะเฮ้ย
เมื่อบ้านมาส่งซองผ้าป่า
หาแม่ ท่านได้บอกให้อาฟัง เมื่อหาแม่เมื่อจบแม่แม่ได้อยู่ผู้เดียวอะไร
มาหาแม่
อืม
ก็ได้ แต่ว่า
มันได้ปวดขา
โอ้ยบ่เว้านะ
มาเก่ง
มันปวด
ใส่แล้วเฮ็ดยังเนี่ยล่ะใครชอบ
คุณแลกหมอดเขาเห็ดแล้ว
ซีนเด้ซอยแล้ว
สิ้นยังพันได้เฮ็ดจังไปหาเฮ็ดบัดนี้คอยก็ละพกก็เมียยังแล้ว
นะ ท่านอยาก ป้านะก็ ไปหาหมอมันก็มีแล้วร้อยเพิ่นก็ไปท่วงแหละ
ชะ
เออ
เออไปหาหมอพระเจ้าเพิ่นนั่นแล้ว
แต่ที่ข่าวออกสิออกไปหาหนึ่งข่าวพี่น้อง
อืม
ไปแล้วว่า เพิ่นเบิ่งดอกไม้ให้ เฮือนช่องเฮือนเฮือนหลังเดียวแบ่งเป็นช่องหลังเพิ่นถ่วงทางนี้เด้เฮือนกับแม่แต่ว่าเนาะเฮือนกับอันลุงเพื่อนนี่
เออ เอ
เออ
อ
แต่ก็นั่นเฮือนเฮาน่ะก็
อืม
อัน เพิ่นอยากกินนี่ อืมเออ
เออจังเฮ็ดอ่ะ
แล้วก็เชื่อ
อืมรับปากให้อยู่ดีมีแห้งเออ
นั่นแน่กะลำเฮ็ดแล้วเดี๋ยวนี้นะขึ้นมานี่สิเฮ็ด
เฮ็ดให้ลูกให้เต้าคือ
อืม
ลูกขึ้นมานี่แล้วก็สิเฮ็ด
เฮานี่แหละ คันบ่ของบ่ค้าเฮาก็อยู่ดีมีแห้งดิ
เออ อืมแต่ว่าเขาขึ้นมานี่แล้วว่า
มันอยู่นั่นนะ
อันนี้ก็
สิเฮ็ดนี่
จะแม่นพอดีใจนี่ดอกมาเว้า
แล้วก็ไปเฮ็ดเขา
ดีใจก็ก็ดีใจ
ว่าเนี่ยเขาว่าเฮ็ดผ้าเขาเฮ็ดผ้าเขานูนไว้
เตรียมงานเตรียมกระลานสวัสดีค่ะ ฮะ ยังภาษาได้หนึ่งจะหวดบ่เขา
สบายดี
พรขึ้นมาเทิงล่ะ
ห่วยเอาวันแต่เช้ากูก็มาแต่เช้า
โอ้
เนาะ
กูไปตลาดสักกระทั่งมา
มาแต่เช้านี่เด้อ ฮะ
เฮ็ดยังนี่แหละสะ
เอาไว้ในไหนนะก็ได้
ทำอะไรกินการปิ้งเนื้อบ่
ฉันเฮ็ด กินนี่ละเออ
กินก้อนเฮานะ
เอาละ
กินข้าวเช้าสักก้อนข้าวเช้ายังบ่ทันได้กินพี่น้องเอ้ย
เอาสิน้องมาซอยอยู่นี่
เด้น่ะเขาปิ้งแล้วนะ
เอาปั้นเศร้าปั้น โอ้ยฉันจะกินอะไรฉันจะทานแกงไก่
บ่ได้ลวกขูดบ่ทำอันนี้
จากแกใจเย็น
ขูดออก
สามนี้สี่พันหนึ่งยายตูนน่ะสูประท้วงเด้อเอามาเติม มันหน่อยเด้อยายตูนเด้อ
ฮัลโหลเฮ้ยเราอะ
หืม
ฮัลโหลแม่ค่ะ
หากว่าสิเติม <laughs> ซีนี่ก็ขอบคุณพี่ต้อมเด้อจ้าขอบคุณพี่ต้อมซื้อเนื้อช่วยงานน้องทิพย์นะคะ
เนาะขอบคุณหลายๆเด้อที่ซอยยายสี
มีเบียร์อีกสองลังค่ะ แต่เพิ่นกินหมดลังหนึ่งเอามาเกิน
โอ้ได้เนาะโคตรเอาบักเบีย
<laughs> ลำไยเฮ้ย กับเมียหากว่าได้นี่แหละ
ที่มันบ่ได้ยาก
ซอยไปมันเบิดอยู่ก็ได้เบิดและเคียงนี่นะ
เด้นี่สุกแล้ว เอาไป แล่อันนี้ออกให้หน่อย
เอาแค่นี้
บอกให้ตูนบักคันซีนมันเอามาเด้อลงมาเด้อบ่
ซีนนะคือต้องสิบ่เหลือแล้วขายในตลาด มันเมิดมันเหลือแต่ซีนเศษ
อืม
ตลาดมันคือกันเนาะ
ขายดีอยู่
เราเอาลงบักลายจั่งใดซีนนะ
ก็ขายดีอยู่ค่ะ
เราก็ ไว้บนซะก่อน พอพอพอเอากระจังว่ากันใหม่ก็ได้
ซอยซีนจ้ะพี่น้องซอยซีนนี่เลยตับก็หลายอยู่
แม่หน่อยๆเอาแล้วต้องพัก
โอ้ยคือปวดพะเซียนอีกแล้วว่าบ่อยู่เลยปวดหัวอีกแล้วพี่น้องแม่นความพี่น้อง
แต่ละคนปวดแต่ได้มาผัวน่ะบ่มีผัวกะ
บ่ได้เป็นเดือนผู้ใดมาจังได้ปวด
เดี๋ยวว่า
ว่าสิเห็นอัน ร้านเคยก็บ่เห็นจ้ะ
เห็นที่ดอกนั่นก็ขึ้นมา ก็จะสิพาไปเวดอก สงกรานต์ <laughs> คันคันบ่ยืนนะบ่เห็นสงกรานต์ผมบอกว่า
ตายนะมีในสม ไปนะแม่ไปหิวเต่ามานะ
ซื้อมาเด้อเต่านะเด้อ
อัน
สิเข้าเจ้าสิลาบอยู่บ่นี่ตับตับเติบเติบ
ลาบแต่ว่าเฮ้ย
ไม่ใช่ลาบ
ลาบได้
ใส่ลาบ
เออซีนอ่อนอันนั้นเลย
บ่ลาบดิบและลาบสุกนี่แหละ
อ้าย
ที่นั่นนี่ก็สิลาบดิบอยู่
ผู้เฒ่าน่ะยากได้ดิบนั่น
พ่อใหญ่โจ้บ่
นี่โคกับแขวบ่มีกินอยู่บ่ได้
เอากับบุญหลายลาบ เพื่อนดอกที่คนขายว่าจะโตอ่ะ
น้องทั้งสุดท้ายนะโทง
อันมันมากวางขยะนี่มา
ก็ของเพิ่นซื้อเพิ่มนะตัวนึง
เออแล้วซื้อแล้วไปเฮ็ดจัดจุพุ่นอะไรอยู่ในนี่
ของชาวผู้ชาย อือเฮ็ดมองเดียวกัน
อ๋อ
อยู่ในนี่นะบ่ได้เฮ็ด
งานแต่มันตัดกันเฮ็ดได้ได้
กู กูเลยว่า
ซื้อมาอีก
อัน บ่ได้ฮอดเอิ้นอาชีก็ฮอดแต่อาชีเอาเป็นหยังบ่บ่มันน่ะอีอ่อน
ซ้ำผูก็ว่าไล่ไหวอยู่คือแบบยาว
มันน่ะ ก็แล้วแต่ละกูก็
หัวใจนี่ก็เฮ้ย
บอกทางให้เลยเด้
ก็ย่าแล้วค่ะทุกคนหอดแต่ยายซีเลย
แต่อ้ายมันคิงๆมันยังบ่ได้บอกเด้
เออ
อีคิงก็บ่บอก
ย่านเปลืองกับย่าหัวมันนะ
บักพิวมันก็ยังบ่ได้บอกผู้อยู่กรุงเทพนะ
แท้แต่บ้าเพิ่นเล่าไปนะให้ซีนะเฮาบ่
พี่พิ
กู
ได้กิน
วจะโทรมา
บ่กิน
บ่ได้อยากก็ได้ดอกบ่
กันยายนี่แฮงเฮาบ่ได้กินฮอดซีน
บักพิวนะโทรมาว่า
คะแนนพี่น้องฮอด
กินดอง
อืม
กันนะ
เชยบ่จ้ะ
เฮาผัดดีใจแล้วคันพี่น้องฮอด
บ่ญาติพี่น้องห่อ
เขาบ่ได้บอกบ่ว่าบ่จ้ะ
โอ้ยยายนี่น่ะบ่สิฮอมานะ
ห่อมายังกินก็บ่กินแหละ
ห่อกินเหรอ
ว่าง
ในและข่าวคนนะ
ว่างงานบักนั้นแฮงแต่ว่าว่าเขาสิหาโตน่ะสิกินซีนสามตอนก็พอขึ้นแล้ว
ในเหรอวะเห็นพี่พี่โช
โอ้ยบ่แม่นดอกไปทางใดก็สิไปห่อคือหมู่นั่นละ
ใหญ่อยู่ดอก
มันเจ็บหัวคือรถ
อาย
เคยบ่เคย
เฮานะ
คือบ่หาแนวปิดไว้แล้ว
บ่เคยเด้อ
มันหมู่ให้น่ะเอาอยู่อันว่าสิตัวเองสิไปหาเอาดอกกว่า
เขาก็บ่ได้ห่วงดอกคือบ่งานใหญ่ๆหักตัวเองนะมัน
ลายไก่อ่ะ
กินบ่ได้
<laughs> ความสามารถกินบ่มี
บ่บ่รัดชื่ออันน้ำแข็งมาให้อยู่ได้นี่ แล้วเราสิเอาให้หายให้บ่แล้วเราลืมอีกหนึ่งลัด
โทษย่ำละไม่
เราบ่ลืมดอกเนาะ
ยาตูนใช่ละ
เก้าโมงสิบโมงพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย
เออ
เยอะเข้าคือมีแต่หมด
ญาติผู้ใหญ่จังสีมาผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นจังสีมา
เข้ายังที่คือมีแต่หมด
เข่าเจ้าหนึ่งจักขวด
ว่าความกันก็ได้แต่ตอนนี้
นึ่งไปเรื่อยๆแล้วคอยสิมาอยู่
บ่แล้วเจ้าตัวเจ้าหนึ่งนั่น
เตรียมข้าวปลาอาหารสกัน
ลงเทือเดียวแล้ว
เบาะเพียจงไว้อยู่ไว้ใช่ละ
พอแล้วใช่แล้ว
เพชรจะได้อันบอกพริกนะ
หิวข้าวแล้วได้ไหมสู
อืม
เอิ้นมาไปเอิ้นบักแม็กมามากิน
หิวก็กินสิเฮา
ที่ถ้าลายมันก็แนวนี้แต่ว่าเนาะ เฮ็ดไม่ได้สิไปปอกมันได้ออก
เออ
มา
ที่ถ้าลายกับซีนมัน
ยืนคอยเลยนะ
อีหยังก็กินดองให้ว่าเว้าเย็นขนาดได้แล้วเว้า
นั่น
อยู่
จับปลาแดกและ
ยังก็กินก็กินแล้ว
กินยังก็กิน
จะกินยังมันมีอันนี้ก็กินอันนี้แต่ว่า
อยากกินไข่มดแดงเพราะว่าสุดท้ายว่าให้คิดผู้แล้วไปแย่สิได้จักแม่
ไป โอ้ยเราอย่างนี้เราก็ซื้อกินไปแล้วซื้อเงิน
เอาว่าหยอกซื่อๆบ่ได้มีไผมาแต่ว่าหมู่มีแต่ต้อยนี่บ่หมู่
มันมีผู้โคบดอกหมูกับบลาย
คุยผู้โคบเปล่าเลย
มีไฟโก
เอาเมื่อวานในชุกกูสิเว้าอันใช่ลูกหลานอันลูกว่าแม่กับซองเนาะอีดาแน่แล้วก็อีนะอี อีหัวดำ อี
ก็ดับก็ขึ้นมานอนแต่ดูสิว่าน
อีจิวอีทิม
แล้วต้อยได้มือไหนครับท่านมีข้าวดีบ่
พักกันเช็ดโตะลุงดอกใส่อันเยอะเราว่าบ่มีอันน่ะใส่ล้านนี่แหละเราว่า
โอ้ย หยุดพักกินข้าวกินน้ำสักหน่อย
น่ะ
เออมาได้พี่น้องเอ้ยกินข้าวเช้าสักก่อน
เขา สบายดีไหม
มาเด้อมาเด้อ
ใช้ที่เผาเลยดู
มือกับต้องล่างดอก
น่ากับผ้าหนึ่งหมดทุก
อืม
นนนี่ล้างมือแล้วครับ
โอ้นัวดามไปกินน้ำเขา
มันนี่นะสบายดีไม่ได้เป็นได้
เขามาแต่ไหม
เจ้าของบ้านน่ะเออเลยอยู่
เอาเขามากระโตก
บิด
โอ้บ่ตั้งมานั่งโอ้ยลูกกูตั้งร้อนๆกูปะ
เอาคือมีโมดเข่ายายคีนะ
จ้านนะก็ซ้ำกันกับกระโตกนี่ร้านผัวมานี่ก็ได้
พ่อจ้าเลย
หมดยายคีนะหมดละเต็ม
อย่าพาว
มาแม่ต้อย
อยู่
เพราะงั้นเขาเอาให้
ก็เราได้หิวข่าวโอ้ยสู
ใช้หมักนาวนะ
เลี้ยงฮอนหมด
ทิมไปเลยเด้เก็บไหม
ทุกคนอยู่นาว
โบเขาเขาเจ๊แดงนั่น
น้าวเด้นะนี่นะหันแล้ว
ยังใส่บ่ยังใส่จะแดงอยู่
โอ้ย
ยาใส่แล้ว
ข้าวก็ใส่
ไปจะได้กินตับมันจะน้ำอาย
บ่ข้าวกินหมด
แต่ขี้นี่เข่านี่มิตรหมดปานสิบลักอายดอง
อืม
ยัง
ข้าวเพิ่นน่ะมีแต่หมด
เข่าเพื่อนมิตรจะหมด สิเอาหมดเดี๋ยวว่าชูดองกิน
เอามันดอกอย่ากินหมดเลย
หมดแดง
ดอกเปิดได้ใจดีอยู่ดอก
เพื่อนป้อน
โอ้ยร้านผ่านกัน
โอ้ย
เออเขาอยากมากินพอ
กินแล้วจะเจ็บจะปวดเหรอ มาเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวนำกันเด้อ
ข้าว
กินก่อน สาวๆตับมันดอก
กินช้ากินช้านี่แม่กินหนึ่งข้าวข้างของข้าวไว้หนึ่งน้อยน้อยพี่น้องมาหลายแฮงบ่ได้กินข้าวคนเราเขาได้
บ่เป็นเราแล้ว
ใช่ก่อนเออ
เย้เดี๋ยวเขาเจ้าเล่าเด้อ ยังกินบ่พอนะ
เขาเราแต่ว่า เรือ มันไปจุงเอางัวอยู่ทง
ขี่รถจักรเลยไงไงแบบ
เดี๋ยวนี้เห็นบ่ส่งขาดนะทางเจ้า ส่งเซ็ตนี่
ไม่ ดูเลย
ยังแต่มันเรือไปโดนนะ
ไม่ได้กินข้าวบ้านข้าแต่ตื่นเต้นเด้อ
โอ้ยเออสิกินอยู่
ปีนี้ยักษ์เอาลูกเคยปีหน้าเขาจังสิเอา
เออ
ลูกเคยค่ะ
ได้ก็ว่าอยู่เด่น
หากพระท่านมีหมองลงอยู่นกนะ
เอาไว้ไว้นะ
ใครก็ว่า เมื่อที่เมื่อแดนอยู่นี่
ไม่เป๋ได้กับถ้าได้ได้
เออ
ในยเปกันเนาะ
ที่นะพื้นก็พื้นแต่ว่าได้ลูกเคยมานี่สามปีเลยว่า
ปีหน้าซะต่อยไปจ้าปีหน้านี่
อยากได้อยู่เนาะต้อย อย่าคืนแล้วเด้อ
ซะต่อยนะเอาก็พอเอาแล้วแล้วนะ ยังกับพร้อมเพียงกันเลย
ได้ก็หาแต่ได้จ้ะถ้าเขาก็ไม่ได้อยู่น้ำมันละตื่นเต้นว่า ข่อยบ่ได้แต่งข่อยยังมาอยู่น้ำเด้อ
พูดว่าพักเธอไม่ใช่ตอดงาม
ของเราบ่เนี่ย
อืมห้าสิบบาทนะ บ่อนี่ของพระเสียงตัวนี้นะ
อ่าใครที่เราก็กินทีมได้อยู่เด้
เดี๋ยวจะกินอะไรแล้วบ่มีแนวกิน
อืมมันมีนักกินเลย
ป่าเด้ป่าคือบ่ให้อัน
โยมบ่ได้ว่าปีนเป็นบ่ที่อยู่ละคนตอนนี้
เจ้าไปห้องก็ว่าเออ ว่ามีป่าน้องเด้อก็บอกว่า
กินมา เออกินข้าวจกข้าวให้แน่นอนนะ
จะขึ้นก็จะลง
โอ้ยสิ
ประมาณนั้นบ่
ต้องโค้งขึ้น
ข้าวนี่ยังว่านี่
เฮาน่ะมีแต่ตำ
เท่านะทั้งขึ้นทั้งลง
อืม
เท่าผู้ชายเนาะ
นะคะเราเป็นน้ำยาของไม่ได้ก็คือ
ทุกกินได้น้ำมูอยู่บ่เสือสีชมพู คนนางซ้อนอ้าย
ได้แต่ว่าไหนหยัง
เดี๋ยวนี้
บ่ได้ย่ามได้อ่ะ
เดี๋ยวนี้
มันปีมาเก้า
แม่เมดนี่นะมาอีกเนาะเขา
อืมก็ข้าวเบิ่ง
มาอีกซ้ำหนึ่งเนาะ
อืม
ซ้ำ
มันรถมันเรือเขาก็สิลงกินบ้านคึมเขาบ่ได้มาเขา
วางน้องอายเด้อเด้อ
หนึ่งใส่ติ๊บหน่อยเด้ให้มันเต็มเนาะ
อืม ปวดหัว
สบายดี
อืม อาจารย์สบายดี
โอ้พญายหายตาเอาตาไปใส่บ่เห็นพญาย
เขาจะแล้วเขา
ง่ายคนบ้าเนาะ ง่ายๆอาจจะเพื่อลงเต่า
ย่างวันนี้
ชวนมาชวนพี่นางพี่นางเพิ่นก็ว่าบ่เพิ่มลง แต่ป้อมว่าเขาบ่ทันลงซัก
คอยขึ้นมาหลิน
ไม่ออกก็บ่แม่นว่าวแล้วไม่ออกก็งานนำนวด
โอ้ยเก็บขึ้นมาป้านะค่ะ
คนบ่คมขาวเนาะ จะไปอยากเป็นประเภทผู้หญิงนะจังน้อย
โลบ้านเขาบ่ได้คือทางเฮาเด้อ ผู้บ่าวผู้สาวนี่คันมาหากันน่ะก็ไม่นอนนำกันโลก เขาว่ามันแค่บันนาละองละเองใช่ไหม
เด้อันลูกใครก็อันว่าลานลุงหลับมันได้แต่ว่า
อีพานเอออีอันลูกอีพานอีอันน่ะ
เอาผัวทางใต้บ่ทางเหนือ
ผ้าน้อย
แซ่บอยู่เนาะเอามากินแล้ว
ไม่สิไรเลยไม่ก่อนนะเบิ้ง
เราก็อืด
เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
เพิ่นผู้น้อยๆนะคะโอ้ยัดเข้านะจักยัดอิหยัง
อุ้ยร้านข่อยกินข้าวเด้อมื้อนี้เออคนหูเด้อ
เมื่ออยู่น้ำไอ้ก้าวเด้อ มืออื่นนี่เมื่ออยู่น้ำไอ้
เพียเขาแล้วเนาะ
กินข้าว แซ่บ
แซ่บบ่
พอน
ปลาลุงเลยติล่ะ
พอนพอน
แซ่บบ่
เลือดซีนในในน่ะออกมาไหม
จักกี้
ในในนั่น
จัก
สบายดีปะลุงลูกนนเด้นน หำ
อันนี้นะเฮ็ดบ่เป็นอันนี้นะ
โอ้ยโอ้ยเบิ้งอีหยังอันนี้เบิ้งเบิ้งอีหยังดำๆนี่ขาว
คักแล้วนะคันได้อยู่ใกล้อันเขาเลย
เออสบายดีปะลุงไหมลูก
เบียดเพื่ออยู่หั่นแหละ
นนนี่
ไปอยู่วันใหม่
ช่องผมยังนน
เออ
เฮ็ดอ้าวติล่ะ
เฮ้ยสร้างเด้
บ่ทันเห็นสาวลำไยอยู่ว่าได้เห็นแล้วเด้นะ
พูนพูน เฮ้ยเห็นใต้ตา
เจ้าเพื่อนลงเต่าแล้วนะขาวเด้อ
ไม่ได้ผู้หาไง
ไม่แฉนะตับติบตับติบมันโหลดมึงเถอะดอกแฮะ
กินข้าวกินน้ำกันพี่น้องเอ้ยจังมาฟังบัตรพละสวยๆประมาณสิบโมงพุ่นแหละ ตอนก็กินข้าวกินน้ำซะก่อน เตรียมอยู่ข้าวปลาอาหารต้อนรับ
บ่ บ่เว้าเรื่องค่าดองเจ้าได้บ่
ดอง แต่สิเว้าอีหยังยันเขาบ่มากับสิตายเลยสิมาเว้าหาจะแตกอีหยังอย่าเว้าได้
อ้าวเฮ้ยเนาะ
สิมาชวนยาขายนาอยู่อย่าเว้าอย่าปาก ติดตามคลิปหน้าแล้วกันพี่น้อง
ได้ร้านกระสอดนี่ได้ร้าน
จังพอฟังคาดงคาดองกันแล้วกันสิได้จักกีบนะคะ บ่แม่นคาดองนางซีเด้อ นางซีบ่เอา
แม่ก็ย่านเขาบ่มาอยู่
<laughs>